เอาละ เอาละ นี่กลับมาอีกแล้วกับเกม Minecraft นี่ไม่ได้กลับมาเล่นนานเลยนะเนี่ยลบทิ้งไปละขี้เกียจอืม โอเค กลับมาในครั้งนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดอีกครั้ง ซึ่ง ซีรีส์เก่าไว้ปล่อยแม่งทิ้งกันละปล่อยแม่งล้างไปเลยขี้เกียจทำละ เออ ใช่ปล่อยแม่งล้างไปงั้นละเอ้ยอย่าเพิ่งขึ้นดิเออ ปล่อยซีรีส์เก่าล้างไปซะเลยทำซีรีส์ใหม่กัน แล้วเปิดมาแล้วเราก็มีอาหารกันแล้วนะเออเปิดมาแล้วก็มีอาหารกับ เปิดมาแล้วก็มีอาหารกันแล้ว นี่อาหารเป็นแตงโมโอ้ย แตงโมไม่รู้กี่อันแต่ว่าได้หลายอัน อยู่อืม ได้ได้สักสองชุดหกสี่ร้อย ขึ้น มั้ง มั้ง <coughs> เอ้ยเดี๋ยวคุณดิคุณดิเออไม่เมื่อกี้ค้างหรอวะ นี่โอเคเดี๋ยวมันทำด้วยทำด้วยวะ ตอนเราทำเราขออาหารก่อนแล้วก็ขุดไม้กัน เปิดมาก็มีอาหารกินแล้วอ่ะดีจริงๆอาหารอาหารที่ทำมาแล้วอาหารโคตรดีอาหารเนี้ยอาหารลงท้องโคตรดีดีอืม โอเคโอเคมามามา เสียงไม่ออกเขาใช้ปิดเสียงนะ เสียงเบาเกินนะเด้มันแล้วไม่ออก ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืม เอาละอืมเฮ้ย ใครตีอ่ะ โอ้ creeper กูรู้สึกกูเกือบตายเลยโอ้โห ผมมันขึ้นอยู่เฮ้ย อืม อืม เปิดซีรีส์ใหม่ ซีรีส์ นี้มีชื่อซีรีส์ว่า อ่า ไงนะ ดูโพสแป๊บนึง อ๋อนี่ไง มันมีชื่อซีรีส์ว่า เอ่อเล่น Minecraft ไงก็ได้ ให้ ไม่น่าเบื่อเกินไปเออนั่นแหละ รู้แล้วรู้แล้ว นี่ได้ได้ของละอืมโอเคเอาเอ้ยมีหอกเอ้ยหอกอันนี้ดีนะ เอามานี่ อืมนี่ปลาได้จะได้ปลาได้มั้ง จะได้ปลาได้นี่ไง ไม่ได้อ๋อ การพุ่ง พุ่งแทง พุ่งแทงแล้วก็ตีธรรมดาได้นี่ ซึ่งอาจจะดีเพราะก็ตีไกลกว่าดาบ ใช่ตีไกลกว่าดาบ ตามข้อมูลที่ไปหามาจาก YouTube ก่อนที่กลับมาเล่นก็ตีไกลกว่าดาบแล้วก็มีมีฐานให้ใช้ฟรี นี่ไม่เห็นเลยนะนะไม่ต้องขุดทิ้งก็ได้มาทิ้งไว้ อืม อืมอืม <coughs> เอาเป็นว่าวันนี้สร้างบ้านได้ก่อนแล้วกันสักหลังหนึ่ง บ้านกากาก็ได้มีเตียงมีไม้แล้วก็มีบ้านหลังคา นั่นแหละบ้าน เสร็จแล้วเอาเข้าแล้วก่อน นี่ นี่ไงได้แล้ว โอ้ record ของภาพอีกแล้วมาคุยแล้วโทรคุยกันยาวแน่บอกเฮ้ย โอเค แล้วก็ได้มาแล้วสองอย่างที่จำเป็นนะแล้วก็ขุดหินต่อเพื่อจะเอามีแล้วมั้ง ได้ละอันหนึ่งขอเข้าดาบไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวทิ้งดาบไม้ไป เดี๋ยวค่อยทิ้งดาบไม้เดี๋ยว เอามาทำ pickaxe ก่อน โอเคละ ได้ pickaxe แล้วโอเคพวก ไม้ pickaxe ไม้ทิ้งไปเอามาเนี่ย อือฮึ โอเคที่ไม่จะเป็นก่อน ส่วนถ่านก็เดี๋ยวครับเอา ท็อตดีเออท็อตถ่านอะไรวะเฮ้ย ท็อตท็อตท็อตนี่ไงท็อตได้ละโอเคนี่ก็พร้อมกันประเทศไทย อยู่นี่แหละไม่ต้องกลับมาหรอก อาหารครับกินอาหาร เฟอร์ ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยกูหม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 ายก่อนโอ้เมื่อกี้มันอะไรมานะโอ้ย แถวนี้แถวนี้มีแมวเยอะอืม เฮ้ยเดี๋ยว ถ้ามันไก่ใช่ไหม ไอ้ชิคเก้นชอกีด้วยดิไอ้ไก่ไม่ทำเมาตายตายเออนั่นแหละจบละ อืม อ๋อ แล้วก็วันนี้จะไม่มีอะไรมากหรอกอืมเอ้ยเอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ถ้ำหรือว่าตาฝาดกูตาฝาดเอง เมื่อกี้เหมือนถ้ำอยู่นะหรือว่าตาฝาดตาฝาดอะไร นี่มันเมล็ดโกโก้ เนี่ยเจอถ้ำสุดใหญ่แล้วกูมีทอสแค่สี่อัน ข้างล่างมีน้ำ ถ้ำนี้โอ้ใหญ่มาก นี่ลงไปอยู่มีน้ำตรงนี้อุ้ย คือมันลงไปได้แล้วกูจะขุดยังไงอ่ะอืมมีแสงอยู่ตรงนั้นมีแสง จากละอองสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปดีเป๊ะเออเกือบ เดี๋ยวก็ชิบหายแล้วเอ้ยชิบหายแล้ว อย่าเพิ่งกันดิ อย่าเพิ่งร้ายแรงจัดอย่าเพิ่งร้ายแรงจัดอย่าเพิ่งคุยกันนะดิ อย่าเพิ่ง จะรู้นี่เป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้มันร้ายแรงจัดว่าภาพต้องส่งไปแย่มากเลยเนาะโอ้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  โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ my god ไม่เฮ้ย นี่เกาะนี่ในขณะนั้นมันแผ่นดินที่มีอ่า มี บอมบ่อบาดาลอ่ามี ของที่มีก็อดซิลล่าน้ำน้ำเค็มโผล่ขึ้นมา เฮ้ย มุกไม่หามันเครียดเลย ถ้ามันใหญ่มากเลยนะมันใหญ่น่าจะข้างภูเขาเลย ทำอะไรโคตรใหญ่นี่มันนกนกนกนี่หว่าใช่นกนั่นแหละอืม นี่ไงน่าตรงนี้น่าจะขุดได้ จากที่มันเป็นอย่างเอ้ยอย่างนั้นละโอ้ อีทุเรศเอ้ยแม่งเกือบแล้ว อ๋อ มีดาบดาบดาบ skeleton skeleton อย่าผีดาดาอย่าเพิ่งฆ่ากูอุ้ย ผีดาดาฆ่ากูไม่ได้กูไม่ได้มาตาเออ กูขังตัวเองเลย อ้าวกูตายอะไรไงโอเคกูรู้แล้ว เฮ้ย ไหนๆมันก็เจออะไรแล้วเดี๋ยวขอไอ้เอ้ยเปิดมาก็เจออาหารนี่มัน จุดเกิดพระเจ้าเปิดมาก็เจออาหารอีกแล้ว ไม่ได้ยังไง มันที่เป็นไบโอที่มีแต่แรงหมูก็เลยกินอาหารบ่อยอ่า พูดเลยอะไรละ ส่วนเรากูก็ตายแล้วอะยังไม่ถึงไหนเลย ต้องสร้างบ้านสักหลังหนึ่งหรือเปล่า โอ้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 กูเคยตายอีกแล้วนี่อะไรเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นไปยังไงเนี่ยโอ้โห ตาย อ้าวเดี๋ยว โอ้ติดติดหิน ขึ้นขุดขึ้นก่อนขุดขึ้นขุดขึ้นขุดขึ้นเลยขุดขึ้นเลย ขุดขึ้นขุดขึ้น โอเค โอเคขุดขึ้น แรงบน โอ้ย ตกข้างล่าง อืม ได้ต้นไม้มาทำไมแล้วประโยชน์ มาปลูกยังไงวะเนี่ยคุณจะปลูกมันยังไง แตงโมอีกละ ขุดเลยอาหารชั้นเลิศ ในยามวิกฤต เหมือนตอนกูตาย ไม้ไผ่นี่ต้องมีแพนด้านี่ไงตรงนี้มีโต๊ะคราฟที่ผมนัดวางเอาไว้ นี่เจอละ แต่มันใกล้มืดแล้วเด ก็เดี๋ยวขอบ้านอยู่สักหลังนึงกันนะ ทำบ้านอยู่เป็นไม้โง่ๆแล้วกันนะเป็นไม้โง่ๆติดต่อกัน เร็วดิเดี๋ยวสปีดบุกมาแล้ว หยุด เฮ้ยได้งานมาละ ขึ้นที่สูงดีกว่าเฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิ มา มือมันลั่นไปเอง อ้าวกูอ้าวเอาที่ที่ที่ต่ำกว่าที่ต่ำกว่าละ แม่ง มือลั่นไปเองไอ้ชิบหายเลย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะเปิดร่างทอง รู้ไหวแล้ว ยาเสริมพลังยาเสริมพลัง ยาเสริมพลัง อ้าวอ้าวกูตายโอเคไปจบแล้วคลิปนี้เราเล่น เกิดไหนวะเนี่ย เมื่อเกิดไหนเนี่ย โอ้ ทีนี้ตอนนี้เจอแตงโมอีกละเจอบ่อยมากแถวนี้แตงโมแตงโมแตงโมขอแอบก่อน กูแอบก่อนเลยขุดไปได้อีกแล้วโอ้ย นี่ที่ปิดวะนี่ไงที่ปิดปิดแล้วโอเครอพรุ่งนี้เช้า รอเช้าตอนเช้ารอตอนเช้า อืมฮึ อืม มองเราก็จะน้ำน้ำเบื่อน้ำเบื่อน้ำเบื่อหน่อยนะอืม อื ม อ่าน่าจะ เฮ้ย ถอยยังวะ วิธีได้ไหมครับให้น่าเบื่อ มันนานเกินไป เอ้ยนี่เช้าแล้วโอเค มา คุณคุณต้องเห็นที่ผมบินได้นะครับผมมันมันมันเป็นพลังของตัวละครนี้ที่มันปิดทำให้ผมบินและบินได้เดี๋ยวมาลงคลิปดีเดต้าเออนั่นแหละ แล้วผมก็มีพลังในทางนี้โอเค ขอลาไปก่อนแล้ววันนี้แล้วพอแล้วแหละแค่นี้แหละลาไปก่อนนะอืมบ๊ายบาย กูบินเลย